ผมเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ กวิน เชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ในเส้นเดียวกัน มันคือตัวเนี้ย หมายความว่า นิ้วโป้งแล้วนิ้วเนี่ยไม่ใช่คาราบาวแดงนะโป้ง กับก้อยเนี่ย มันมาจากมือ กำปั้น ก็คือเชื่อกับไม่เชื่อ มาจากไอ้ตัวกำปั้นนี่แหละมันคือรากเหง้าจากความเชื่อ กวินเชื่อ ว่าเชื่อ แล้วกวินเชื่อว่าไม่เชื่อเห็นไหม แล้วก็ถ้ามีตรงกลางเข้ามาคือความเข้าใจเนี่ยก็จะ I love you เลยเห็นไหม เจ๋งไหมเจ๋งไหม ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยแคปหน้าจอหน่อยเหรอ กวินเชื่อว่าเชื่อเชื่อไปแล้วครับพระราหูเชื่อโอ้ราหูราหูราหูมีอิทธิพลต่อเราแน่ๆราหูเข้าทับวันที่อะไร17 19เนี่ยต้องไปไหว้ของดำเท่าไหร่ เชื่อ แล้วกวินก็เชื่อว่าไม่เชื่อ เอ้ยไม่เชื่อว่ะไม่เชื่อไม่เชื่อไหว้อะไรไร้สาระไม่เชื่อ ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้ากวินมีความเข้าใจฉันก็บอกว่าทำอะไรก็ได้ไหว้อะไรก็ได้ที่มันส่งเสริมตัวเรามีประโยชน์อย่างเช่นตังในกระเป๋าความรักความเข้าใจมีคนเขาเรียกการงานหน้าที่การงานดีเนี่ยจะเป็น I love you ถูกไหม เอาแบบนี้ครับ เห็นไหม นี่แหละนี่คือมันต้องผ่าทุกคน เวลาเราเชื่ออะไรมันต้องผ่า ให้เจอจริง ถ้าเชื่อราหูต้องผ่าจนไปคุยกับมันได้ว่ามันคืออะไร มันคืออะไร ต้องคุยให้ได้ กลับมานั่งคุยเลยว่าคืออะไรทำไมเขาว่าเองมี ฤทธิ์เดชเหลือเกินเนาะ อมดวงเมืองนะอมทำไมเนี่ยอมพระทำไมพระจันทร์อมทำไม อร่อยหรือไง ฮะไหนเอามาอมบ้างสิ คุยได้ไหมอะคุยไม่ได้ก็คือจบครับ ไม่ได้ประโยชน์กับตัวเรา หนูอยากรู้เขาว่าทำไมชีวิตเรามีแต่ความลำบาก <coughs> แม้จะขออะไรวะ แม้แต่ขอคำแนะนำกับกำลังใจจากอาจารย์หน่อยอ๋อจะขอใช่ไหมกำลังใจมันให้กันไปก็เท่านั้นแหละจริยา วันนี้ฉันบอก <coughs> สู้ๆนะ เธออยู่เงี้ย มันง่ายสำหรับฉันที่จะพูด ใครๆก็พูดได้แต่ถามว่าเธอได้อะไร ถูกไหม อาจจะรู้สึกดีขึ้นมานิดนึงอ๋อหมอบอกสู้ๆ พอจบไลฟ์ไปเธอกลับไปคิดเหมือนเดิมนะเธอท้อแท้เหมือนเธอเหมือนเดิมเลย จึงบอกว่า อย่าหวังจะได้กำลังใจจากใคร ในเบื้องต้นนะ ในเบื้องต้น แต่คือสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่จะผลักเราหรือฉุดเราขึ้นมาได้มันคือตัวเราเองจริง คำนี้ได้ไหมอันดับแรกก่อนนะแต่โอเคแหละ วันหนึ่งถ้าเราโหเจอใครที่แบบให้คำปรึกษาที่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวสะกิด เหมือนฉันบอกว่าจริยาในตัวเธออะ โคตรเจ๋งเลยนะ เธอมีศักยภาพที่เธอแม่งยังไม่รู้ว่าตัวเองทำได้อยู่แต่เธอไม่เคยคุยกับเขาคำว่าเขาตัวเธอนะ แต่เธอชอบนึกได้จำใจว่าทำไมเธอเกิดมาเป็นแบบนี้ ไม่มีเหมือนคนอื่นเรียนไม่เก่งเธอจะด้อยค่าตัวเองตลอดทั้งที่ทำไมฉันถึงมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเธอทั้งที่ฉันไม่เคยเจอตัวเธอมาก่อน เนี่ยฉันจะสะกิดได้แค่นี้ท่านเอง พอเธอฟังฉันแล้วเธอเอ้ยเนี่ยพูดแล้วขนลุกนะ แสงข้างในเขาตื่น เออว่ะ ทำไมเราไม่เคย เห็นค่าตัวเอง แสดงว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ใช้จริยาในตัวเราจริงศักยภาพความเก่งเราออกมาทำ อะไรก็ตามจริงๆเนี่ยมันถึงลำบากไงมันใช้ตัวปลอมอยู่อะหรือมันใช้ตัวอะไรอะ เรียก 10% ของ9ของ 100% อยู่อะ เห็นไหม เธอจะเริ่มค้นหาแล้ว พอเธอเริ่มค้นหาเธอจะ <coughs> มีเสียงบางอย่างที่มันคุยกับตัวเองอยู่สมัยก่อนฉันเป็นนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่า เนี่ยมันหมดไทม์ไลน์นั้นไปแล้วแต่อันนี้ทุกคนถ้าเจอตัวเองจะดีมาก มันจะมีตัวเราอีกตัวหนึ่ง เป็นเวอร์ชันที่แม่งโคตรเก่งเลย ภาษาอะไรวะภาษาจักรวาลเขาเรียกว่า เราในอีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่บางคนเขาจะบอกว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทวดาอะไรฉันบอกไม่ใช่หรอกมันคือตัวเราที่ เลเวลเนี้ยเขาเคยผ่านความลำบากยากเข็ญแบบตัวเรามาก่อนแล้วเขา up ขึ้นมา เขาจะมีความรู้มีประสบการณ์และมีความรู้จักความเป็นตัวเราได้โหรู้จัก มึงตดกลิ่นอะไรยังรู้เลย มึงกินข้าวเคี้ยวได้ฟันข้างไหนเขายังรู้เลยนี่คือ ตัวเนี้ยหาให้เจอ แล้วคนคนนี้แหละที่เป็นตัวเราในตัวเราเนี่ยมันจะเอาถ้าเราเอาศักยภาพเขามาใช้ได้ ความยากลำบากจะไม่มีครับ เก่งมาก อัจฉริยะมากคือโอ้โหแม่งโคตรเก่ง ฉลาดเก่ง จะบอกว่าอะไรหน้าตาดีด้วยอ่ะถ้าบอกว่าเนี่ยสมมุติเราคิดว่าเราหน้าตาไม่ดีใช่ไหมพอ activate แล้วก็สื่อสารคนนี้ได้หน้าตาเราจะดีขึ้นมาเฉยเลยทั้งที่หน้าตาไม่ดีเข้าใจไหมเนี่ย จะเกิดความมั่นใจบางอย่างอะไรที่มันคือบุคลิกภาพเราจะเปลี่ยนความคิดเราจะเปลี่ยนความรู้สึกเราจะเปลี่ยน ไอ้ตัวความรู้สึกที่เปลี่ยนนั่นแหละครับ มันจะนำพาชีวิตเราให้เป็นไปตามแบบนั้น แต่ทุกวันนี้เราหดหู่ เราด้อยค่าตัวเอง เรามองไปทางไหนเห็นแต่ความลำบากของชีวิตเนี่ยครับจริยา นี่ฉันปลุกตัวในอยู่นะ แต่เธอจะไปแทนค่าตัวในว่าเป็นอะไรก็ได้ไม่ต้องมาเป็นแบบที่ฉันเล่าให้ฟังนะบางคนแทนค่าเป็นเทวดาที่รักษาประจำตัวก็ได้ เป็นพญานาคเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่หมดเลยได้หมด แต่มองลึกมาจริงๆลองคุยกันจริงๆแบบสนิทจริงๆอ่ะเธอจะรู้ว่า เหล่านั้นแหละคือตัวเธอในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งซึ่งโคตรเก่งไปหาให้เจอ confirm นะนี่ขนลุก ไปลาวมาสองรอบ ลาวเนี่ย เนื่องจากเมื่อก่อนฉัน เขาเรียกอะไรโลกแคบแล้วกันอยู่แต่ในสวน อยู่ลำพูนเนาะสวนลำไยอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรชาวบ้านเขาหรอกพอดีไปเจอพี่เขาพาฉันไป เปิดหูเปิดตาเปิดโลกก็ไปที่ลาวมาปรากฏว่า เราเพิ่งรู้ไว้ว่าประเทศลาวเป็นประเทศเมืองเก่าที่ มันมีวัฒนธรรมของขอมอะ ขอมนะขอมไม่ใช่เขมรนะครับขอมไม่ใช่เขมรนะ ซึ่งมีเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ แรงมากและทุกวันนี้ยังมีอยู่ครับ ฉันไปเมืองปักเซ ปักเซอ่ะ ปักเซหรือปักเซไม่รู้ ตรงนั้นแหละครับเป็น center ของเมืองคุณไสยมนต์ดำ เอาง่ายๆมันมีอย่างนี้นะบางทีมีคนไข้นะอันนี้คือฟังจากปากหมอนะครับปากหมอที่ปักเซนะ หมอจริงๆนะหมอโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีคนป่วยมาแล้วตรวจเช็คตามอาการแล้วเนี่ย ทุกอย่างเช็คละเอียดแล้วหาสาเหตุไม่เจอว่าอะไรอ่ะเขาแนะนำญาติบอก ไปหาหมอทำ ไปหาหมอแก้เขาเรียกหมอหัวดำแล้วหมอแก้ไปทางนั้นเลยเพราะว่าโดนของแน่นอนเขาให้คำกันอย่างนี้เลยครับ เหมือนเขารู้กันเลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์ละ ไม่ใช่เรื่องของการเจ็บป่วยธรรมดาแต่เป็นการเจ็บป่วยจากโดนทำกระทำคุณไสยมนต์ดำหรือลมเพลลมพัด ฉันไป center มาเลยนะ center มาเลยสองรอบมันมากนะครับมันมาก นะเล่าประมาณนี้ก่อนนะครับ อาจารย์คะหนูผ่านวิกฤตไปได้ไหมคะ หนูเหนื่อยจัง นิดอะไรนันทิลาเนาะนิลาหายใจ เห็นไหม ไม่ไหวก็ปล่อยออกมา ลืมตา ถ้ามันคิดอีก จะเหนื่อยจะเฮ้ย ไม่ไหวก็ปล่อยออกมา ทำแบบนี้ก่อน ทำแบบนี้ก่อน แล้วค่อย เอาวิกฤตนั้นมาคุยกัน เห็นไหมอันดับแรกใครจะตายเนี่ยหายใจไว้ก่อนนะครับหมอจะให้รหัสนี้ แล้วคุณจะไม่อยากตาย ปนัดดาบอกว่าพระยาครุฑพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมควรตั้งอะไรไว้หน้าประตูบ้านคะ นี่ เธอจะไปตั้งท่านเป็นยามเฝ้าประตูหรือไงล่ะฮะเปิดประตูเข้าบ้านเจอเลย ไปตั้งท่านไว้หน้าประตูเป็นยามเฝ้าหรือไงฮะ แล้วคิดว่าท่านจะมาเฝ้าบ้านให้เธอหรือไงเธอเป็นอะไรมหาเทพหรือไงล่ะฮะ ถ้าใครถามแบบนี้ฉันก็บอกว่าตรงไหนก็ได้ที่ สมควร เข้าใจคำว่าสมควรไหมบางทีเราไปร้านกาแฟนะเราเข้าใจเนาะ แล้วก็สนใจหนึ่งโอ้โหเอา พระพิฆเนศมาตั้ง อยู่ไล่เรียบขาคือถ้าคนไม่ได้คิดอะไรเขาก็เห็นเป็นของประดับตกแต่งเนาะแต่บางคนเขานับถือ อะไรเงี้ยอันดับแรกอ่ะ เราอย่าไปดูหมิ่น คือถ้ามันเป็นสถานที่ส่วนตัวไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเป็นสถานที่ที่ ระโหฐานนะเนาะสาธารณะหรือเป็นร้านรวมต่างๆอ่ะควรระวังอันนี้ทุกคนเตือนทุกคนนะ ควรระวังเพราะว่า บางทีไปสะดุดความเชื่อเขา แล้วบางทีเขาสาปแช่งเอามันก็จะโดนพลังงานที่การสาปแช่งไปนะครับ อันดับแรกไว้ที่อันสมควรก่อน ก็คือหนึ่งต้องไม่ใช่ที่ต่ำ ถูกไหมสอง เทพเจ้าใดๆก็ตามพลังงานจะดีต่อเมื่อท่าน activate กับตัวเจ้าของบ้านหรือเจ้าของสถานที่ หรือผู้คน เขาจะเอา activate ไหม ก็เธอบูชาท่านมาทำไมล่ะถูกไหม เพื่อการเคารพบูชาเพื่อความสิริมงคลดังนั้นการเอาเหล่านี้ ไปปกปิดไปอยู่ในห้องพระไม่เคยเปิดขึ้นไปเลยไปอยู่หลบๆเอาไว้ทำไม ไม่เอาไว้สิดีกว่ามันไม่ถูก activate หรือไม่ถูกใช้งานเห็นไหมเอาท่านมาก็ต้องใช้งานให้คุ้มค่าเลยบูชาเป็นเท่าไหร่เป็นหมื่นเป็นแสน ท่านก็จะบอกว่าเอาท่านตั้งไว้ตำแหน่งที่มองเห็นได้หลายๆจากทุกมุมอย่างเช่นอยู่ตรงเนี้ยสมควรแล้วนะ ไม่ต่ำ นะไม่อยู่ต่ำเกินไปแล้วก็ ใครจะนั่งตรงไหนก็มองเห็น เห็นไหมฉันจะบอกว่าข้อที่3ก็คือว่า พอได้ตำแหน่งอันสมควรแล้วอยู่ในตำแหน่งที่ดีของบ้านที่มองเห็น ตรงไหนได้สะดวกเนาะ3วิธีการสื่อสารก็คือ จะไปจะกลับเห็นไหมจะเข้าบ้านหรือจะออกจากบ้านก็คุย ปู่จ๋าไปแล้วนะจ๊ะขอคุ้มครองให้หนูเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ วันนี้ขอปิดยอดนะจ๊ะไปละบ๊ายบายจุ๊บ นะจุ๊บจุ๊บปู่นะ ปู่กลับมาแล้วจ้าขอบคุณวันนี้โหวันนี้ยางแตกเนี่ยดีนะหักเข้าซ้ายแล้วก็ไม่มีรถสวนมาขอบคุณปู่มาก นี่ครับนี่คือ จะบอกว่าวิธีฉันแล้วกัน แต่ถ้าทำสองอย่างแล้วก็ไม่เคยคุยเลย ไม่เคยสื่อสารเลยยกเว้นอะไรอ่ะหวยจะออกแล้วก็ไปจุดธูปขอจะบอกว่าปู่บอก มาเงกเนี่ย ไอ้ลูกหลานประหลอแดกเนี่ยเรียกว่าจะด่าอย่างนี้ เห็นไหมแต่ถ้าเราทำตัวเป็นหลานรักลูกรักคุยตลอดเวลามีอะไรก็ระบายท่านฟังหรือมีเรื่องอะไรก็คือไม่ได้คาดหวังให้ท่านจะต้องช่วยหรือว่าบนบานศาลกล่าว บอกท่านเหมือนท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นญาติผู้ใหญ่ ในบ้านในเรือนในสถานที่ของเรา นั่นแหละครับ ลองทำดูนะลองทำดูนะคุณรัตดานะอันนี้ จะบอกว่าโคตรเคล็ดลับอะ สังเกตหลายบ้านเป็นแบบนี้อย่างล่าสุดไปบ้านพี่แป๊ดโอ้โหพระเต็มบ้าน แน่นจริงๆแน่นแกเป็นคนชอบทำบุญกันเนาะไปทำบุญใหญ่ๆมาแล้วก็ได้ของมา ไปได้นี่มา อะไรนะ หวาย ลูกนิมิตไปเป็นประธานเขามาปุ๊บไปเอาหวายลูกนิมิตไปไว้ใต้ฐานพระฉันไปฉันไม่รู้นะฉันไม่เห็นด้วย แต่ด้วยความซนของ ความรู้สึกฉันก็รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ใต้เนี่ยแกก็ไปเอาออกมาอ๋อเป็นอันนี้ฉันบอกโหพี่แป๊ด ของดีเนี่ยไปไว้ตรงนั้นทำไม นะไม่รู้ป่านนี้ทำหรือยังเนี่ย นะถ้าทำแล้วไม่ต้องมาถามเรื่องเงินนะครับ จะเข้าตลอด